สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Both Artist นะครับ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์การลงเงา งานญี่ปุ่นกันครับ อันนี้ก็จะลง background หรือว่าลายน้ำนะครับ การทำเงาก็จะเป็นการทำเงาสไตล์ผมนะครับ ก็ จะเป็น เขาเรียกว่าการทำเงา การผสมเฉดแบบ ผมเลย ผมก็ผสมแบบมั่วๆนะครับ ก็ถ้า ใครที่ดูอยู่หรือว่าดูแล้วเป็นประโยชน์ก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วกดติดตาม ส่วนใครที่เก่งอยู่แล้วก็หรือว่ามีเทคนิคอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะครับ แนะนำผมจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขเนาะ ยังไงก็อย่าลืม กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ไปดูกันเลย ขอย้ำนะครับว่าการทำเงาเนี่ย มันเป็นการทำเงา ในแบบของผมนะครับ ก็อาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็ได้ อันนี้ก็ ลองศึกษาดูเอากันเองนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ด้วย อันนี้ก็เป็นการแค่การแชร์ประสบการณ์ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันแค่นั้น
僕がずっと前から思ってることを話そうか。友達に戻れたらこれ以上はもう望まないさ。君がそれでいいなら僕だってそれで構わないさ。嘘つきの僕が吐いた反対言葉の愛の歌。今日はこっちの地方は土砂降りの停電でした。昨日もずっと暇って一日満喫してました。別に君のことなんて考えてなんか言えないさ。いやでもちょっと本当は考えてたかもなんね。メリーゴーランみたいに回る僕の頭の中はもうぐるぐるさ。この両手からこぼ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป เทคนิคการลงลายน้ำนะครับ ก็เฉดที่ผมใช้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่จำเป็นต้องผสมตามนะครับ ใครชอบผสมแบบไหนก็ ลองหาวิธีของตัวเองหรือว่า ชอบเฉดไหนก็ ลองทำในสไตล์ตัวเองนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเป็นประโยชน์ ผมก็ขอบคุณนะครับ แต่ถ้า ใครดูแล้วว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่หรือว่า มันไม่ใช่แบบนี้ มัน มันต้องทำอีกแบบหนึ่ง ผมก็ ขอโทษด้วย ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์แล้วกด ซับสไครบ์ ให้เรานะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
綺麗なのか汚いのか僕には。